สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาที เย้ปุ้ง ปุ้ง ปุ้งนะครับผมโอ้โห 3 ปุ้งเหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการข่าวเช้าแบบนี้นะครับผมที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารยามเช้ากันนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจและเป็นประเด็นที่มันน่าเอามาพูดคุยบ้างนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะฮะก็ขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูรายการนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยคนละ1ครั้งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันแล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคทุกคนเมื่อคืนก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีข่าวบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอมีเหมือนกันนะครับพอมีเหมือนกันนะครับผมก็มาลองดูกันดีกว่านะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับผมก็มีการเปิดตัวสักทีนะครับผมเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับซานโดโตนาลีนะครับผมกองกลางคนใหม่นะครับผมของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมนี่ครับเปิดตัวสวยงามเลยนะฮะเป็นภาพกราฟิกเลยนะครับก็ นี่ถือว่าเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของนักเตะอิตาลีตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับผมก็ซานโดโตนาลีนะย้ายมาจากเอซีมิลานนะครับผมมาอยู่กับนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวประมาณ70ล้านปอนด์นะครับผม70ล้านปอนด์นะครับโดยจะเซ็นสัญญากันยาวทั้งหมด5ปีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็น่าจะเป็นกำลังหลักให้กับนิวคาสเซิลไปอีกยาวๆเลยนะครับสำหรับซานโดโตนาลีนะซึ่งก็ต้องบอกว่าผมคิดว่านะโตนาลี่เนี่ย ยังไม่ใช่เป้าหมายเดียวของพวกเขาในซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของนิวคาสเซิลเท่านั้นนะครับก็ประกาศแสนยานุภาพให้เราเห็นแล้วว่าพวกเขามีกำลังทรัพย์ที่มันน่ากลัวขนาดไหนก็ยินดีด้วยนะกับนิวคาสเซิลนะครับผมคนนี้เก่งจริงๆนะครับของดี โอเคครับไปกันที่ข่าวต่อไปนะฮะก็อัปเดตประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วก่อนอัดคลิปนี้เองนะครับผมโรมาโน่นะก็มีงานรายงานออกมานะครับผมบอกว่าตอนนี้นะแมนซิตี้นะครับผมเตรียมข้อเสนอยื่นครั้งที่2ให้กับอาร์เบไลป์ซิกแล้วนะครับผมเพื่อขอซื้อตัวยอสโก กวาดิโอนะครับผมโดยโรมาโน่บอกว่าข้อเสนอครั้งแรกเนี่ยนะฮะเป็นราคาค่าตัว75ล้านยูโรบวก add-on เนี่ยนะครับ ข้อเสนอเนี้ยถูกไลป์ซิกปฏิเสธไปแล้วไม่มีชิ้นดีเลยนะครับผมโดยไลป์ซิกเขาบอกอย่างชัดเจนนะ ยืนยันอย่างชัดเจนว่าต้องการค่าตัวของควาดิโอเนี่ยที่100ล้านยูโรนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นค่าตัวที่ มหาศาลมากๆเหมือนกันนะครับผมก็ต้องตกลงเจรจากันต่อไปว่าจะมาจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็โรมาโน่ยังบอกอีกว่าในส่วนของสัญญาส่วนตัวเนี่ยนะฮะระหว่างกวาดิโอกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับไม่มีปัญหาแล้วตกลงกันได้เรียบร้อย 100% มาตั้งแต่ 10 วันที่แล้วแล้วนะครับก็เหลือเพียงแค่การเจรจาระหว่าง 2 สโมสรนั่นแหละนะครับผมแต่ก็มันก็ยังมี gap ช่องว่างห่างอยู่เยอะอยู่นะระหว่าง 75 กับ 100 นะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะหาตรงกลางกันเจอไหมแต่ผมเชื่อว่าซิตี้ทำได้นะถ้าเกิดเขาอยากจะเอาจริงๆนะครับกับยอสโก กวาดิโอนะครับติดตามกันต่อไปนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นเซร์จิโอ รามอสนะครับผมกองหลังคนเก่งนะครับผมที่ปัจจุบันก็อยู่กับเปเชใช่ไหมโรมาโน่ก็ออกมาอัปเดตนะฮะบอกว่าตอนนี้นะครับผมเซร์จิโอ รามอสนะครับผมเป็นอีกหนึ่งในเป้าหมายหลักนะฮะของอินเตอร์ไมอามี่นะฮะทีมของเดวิดเบคแฮมนั่นเองนะครับผมที่พยายามทาบทามติดต่อรามอสให้มาเล่นด้วยกันที่อินเตอร์ไมอามี่นะครับผมหลังจากเพิ่งจะเซ็นบุสเกตแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ไปนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะนอกจากอินเตอร์ไมอามี่แล้วนะฮะก็ยังมีอีก2ทีมชื่อดังจากซาอุดิอาระเบียนะครับผมที่สนใจรามอสเช่นกันนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเซร์จิโอ รามอสเองนะครับผมก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างไรนะครับผมว่าจะไปที่ไหนต่อไปนะครับโดยเขาก็บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะฮะจะต้องพิจารณาจากความต้องการของครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสถานีต่อไปของกองหลังแชมป์โลกคนนี้จะไปที่ไหนนะแต่ผมคิดว่ามีโอกาสไปอินเตอร์ไมอามี่สูงนะ นะครับไปอยู่กับเมสซี่เหมือนเดิมนะครับกับรามอส แล้วก็มากันที่ข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับผมบทแรกของมาริซิโอ โปเชตติโน่นะฮะกุนซือใหม่ของเชลซีนะครับผมก็หลังจากที่เขามีการประกาศกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลไงทำให้ พอสเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้มีการออกมาสัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ได้มีการออกมาสัมภาษณ์พูดถึงมากมายหลากหลายประเด็นแล้วนะครับ โดย topic ที่มันน่าสนใจที่มันเป็น keyword ออกมาเนี่ยนะฮะผมพอสเขาบอกไว้ว่า มันง่ายมากนะครับมันง่ายมากที่ผมจะตอบรับเชลซีนะครับผมพวกเราทำงานหนักกันเสมอนะครับผมแล้วก็ผมอยากที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแฟนฟุตบอลของเชลซีนะครับผมเข้าใจว่าเชลซีมี ประวัติศาสตร์ที่มันยิ่งใหญ่มากๆและทีมของเราไม่สามารถที่จะยอมรับกับฟอร์มการเล่นที่มันไม่คงเส้นคงวาได้นะครับผมคิดว่าในช่วง 10 ปี 12 ปี 15 ปีหลังสุดในอังกฤษเนี่ยเชลซีเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ พอสเขาว่าอย่างนี้นะครับประมาณ 15 ปีหลังเชลซีเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ เขาว่ามาแบบนี้ทุกคนว่ายังไงทุกคนเห็นด้วยไหม ถ้าเกิดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะ นะครับผมนะกับโปเชตติโน่นะครับ แล้วก็ไปกันที่ข่าวต่อไปฮะก็นี่มีการประกาศ Official ชูเสื้ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมสำหรับฟิลิก เอมเมชานะครับผมกองหน้าดาวรุ่งไหมก็ ก็ยังนับว่าเป็นดาวรุ่งอยู่แหละนะประมาณ 21-22 นะครับผมจากวอล์ฟบวกนะครับผมย้ายมาร่วมทีมดอร์ทมูลนะครับผมด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้จักนะก็คือฟิลิกเอเมชาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง wonderkid ดาวรุ่งที่เก่งมากๆนะครับและก็เป็นอดีตนักเตะเยาวชนของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผมก็คือ อยู่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละฟิลโฟเดนซานโชเนี่ยแหละนะครับผมมีความสามารถที่เก่งมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ย้ายจากซิตี้มาโวล์ฟบวกฟอร์มดีมากแล้วก็ปัจจุบันก็ย้ายมาดอร์ทมูลแล้วนะครับก็เชื่อว่า น่าจะเป็นดีลที่ดีของดอร์ทมูลได้อีกแล้วในอนาคตแล้วก็ถ้าเกิดจะขายต่อไปเนี่ยผมว่าทำกำไรมหาศาลแน่นอนก็รอติดตาม ฟอร์มการเล่นกันนะครับผมสำหรับฟิลิกเอมเมชานะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปนะฮะนี่ครับผมก็เป็นอัปเดตนะฮะจาก CEO ของฟิออเรติน่านะครับผมสำหรับดีลของโซฟิยันอัมราบัตนะครับซึ่งอัมราบัตเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่มีชื่อ ขึ้นมาในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าด้วยผลงานของเขาในบอลโลกเนี่ยโหมันโดดเด่นจับตาเหลือเกินนะครับมีข่าวมากมายนะฮะทั้งกับแมนยูบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับแต่ล่าสุดนะฮะ CEO ของฟิออนะครับก็ออกมาอัปเดตบอกว่า จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีข้อเสนอไหนที่ยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับผมดังนั้นก็ต้องบอกว่า อัมราบัตเนี่ยยังคงเป็นนักเตะของฟิออเรติน่าอยู่นะครับผมและเราจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อรั้งให้เขาอยู่ต่อนะครับแต่ส่วนตัวผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็พร้อมขายแหละถ้าหากว่าได้ค่าตัวที่มันเหมาะสมมากพอนะครับสำหรับอัมราบัตนะครับ แล้วก็ นะครับมาอัปเดตข่าวกันต่อไปนะครับผมกับกรานิตชาก้านะฮะก็สืบเนื่องมาจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามันก็มีกระแสออกมามากมายนะครับว่าชาก้าอาจจะไม่ย้ายแล้วหรือเปล่าอาจจะเฮ้ยล้มเลิกดีลกับเลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่าใช่ไหมครับผมจนกระทั่งนะฮะล่าสุดโรมาโน่นะครับก็ออกมาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันอีกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาก้าเนี่ยก็คือตกลงกับเลเวอร์แล้วเรียบร้อยจริงๆนะครับตกลงไปตั้งแต่1เดือนที่แล้วแล้วนะครับผมโดยอาร์เซนอลนะฮะจะยอมนะครับผมจะยอมให้ชาก้าย้ายก็ต่อเมื่อเขาได้นักเตะกองกลางใหม่เข้ามาซึ่งก็คือดีแคนไลท์นั่นเองนะครับผมและผมก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะฮะเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผมต้องการค่าตัวของชาก้ามากขึ้นในดีลของกับเลเวอร์นะครับผมจากตอนแรกที่เขาว่ากันว่านะครับประมาณ15ล้านยูโร12ล้านยูโรประมาณนี้นะครับแต่ว่าครั้งใหม่ข้อเสนอใหม่เนี่ยนะครับผมที่เราต้องการมันก็คือประมาณ20ล้านยูโรถึง25ล้านยูโรนะครับผมซึ่งก็ว่ากันว่าเลเวอร์เขาก็โอเค say yes ด้วยนะครับผมก็ถ้าหากว่าย้ายไปจริงๆแล้วด้วยค่าตัวประมาณเนี้ย20ล้านยูโร25ล้านยูโรเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าก็ถือว่าโอเคนะเป็นค่าตัวที่ก็ ไม่น้อยแล้วกันนะครับไม่น้อยแล้วกันกับชาก้านะครับผมนะ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสุดท้ายนะฮะนี่ก็เป็นภาพการฝึกซ้อมนะครับผมของบรรดานักเตะอาร์เซนอลนะฮะที่กลับมาที่ลอนดอนโคนี่กันแล้วนะครับผมนี่แซมบี้โลคองก้ากลับมาแล้วทุกคนนี่ อันนี้เป็นลีโนซูซ่านะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะ นี่อาร์เตต้านะครับ มาควินยอสครับผม ล็อบโฮดิ้งนี่ตัดผมสั้นแล้วนะฮะกาเบรียลเชซุสนี่ เบนไวท์กลับมาหมดแล้วนะครับโหหล่อมากเบนไวท์ ดูเด็ นะครับ นี่อาร์เตต้านะครับนี่เชซุสกับมาควินยอสนะครับ ล็อบโฮดิ้ง เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนี่กลับมาซ้อมแล้วนะครับผมนะก็กลับมากันเยอะแล้วแหละนะครับเลอันโดทอสซงทอสซานะฮะก็ค่อยๆกลับมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะ อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปเยอรมันกันแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลของเรานะครับผมนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเหมือนเดิมด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่กดไลค์ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนก็แล้วกันนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขนะครับผมขอให้มีแต่ความสบายใจในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็เจอกันได้ตอนเย็นวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย